ไม่มีอาชีพไหนต่ำถ้าทำด้วยใจที่สูงส่ง สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video หนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนุ่มนักธุรกิจพันล้านที่ไปเจอหญิงขายบริการคนหนึ่งด้วยความบังเอิญ และเขาก็ได้จ้างเธอให้อยู่ด้วยหนึ่งอาทิตย์ เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อ มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ กับการสปอยหนังเรื่อง Pretty Woman ผู้หญิงบานฉ่ำ เอ็ดเวิร์ด หนุ่มนักธุรกิจผู้ร่ำรวย เขาเป็นเจ้าของบริษัทที่ทำเกี่ยวข้องกับการกว้านซื้อบริษัทที่กำลังมีปัญหาทางด้านการเงิน เพื่อนำบริษัทนั้นมาชำแหละแยกย่อย และขายต่อ ถึงแม้ว่าเขาจะมีเงินและประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจ แต่เรื่องความรักเขาก็เพิ่งโดนแฟนสาวบอกเลิกไปสดๆร้อนๆ เพราะเอ็ดเวิร์ดไม่มีเวลาให้เธอ และมักจะสั่งให้เธอทำตามสิ่งที่เขาต้องการ และตอนนี้เขาก็อยู่ที่ฮอลลีวูดนะครับเพื่อมาทำธุรกิจที่นี่หนึ่งอาทิตย์ เขาได้ยืมรถซิ่งของทนายส่วนตัวที่ชื่อว่าสตาร์กี้เพื่อเดินทางไปโรงแรม และที่เขาต้องยืมรถเนี่ยเพราะรถลีมูซีนสุดหรูโดนจอดปิดทางไว้ ซึ่งสตาร์กี้ก็ไม่ค่อยอยากให้ยืมเท่าไหร่นะ เพราะมันเป็นรถซิ่ง กลัวเจ้านายเนี่ยจะแหกโค้งมาที่นางเอกของเรากันบ้างครับ เธอมีชื่อว่าวิเวียน ซึ่งเธอก็แตกต่างกับพระเอกสุดขั้ว เพราะเธอเป็นสาวเปรี้ยว และมีอาชีพเป็นสาวขายบริการ ซึ่งการเป็นอยู่ของเธอก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ต้องคอยหลบเจ้าของหอมาทวงค่าเช่าตลอด แถมเงินที่เธอเก็บไว้ก็มาถูกเพื่อนสาวร่วมห้องเนี่ยขโมยแอบไปใช้อีก ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอเนี่ยต้องปีนหน้าต่างหลบเจ้าของห้องเพื่อไปทำงานเธอได้ไปหาลูก้าเพื่อนสาวที่คลับแห่งหนึ่ง เพื่อไปถามหาเงินที่เธอซ่อนไว้ ซึ่งลูก้าก็บอกว่าเธอเนี่ยเอาไปใช้หนี้ให้กับคาร์ลอสแมงดาที่คอยหางานให้เธอ และไปซื้อยาเสพติดแล้ว นางเอกจึงต่อว่าเพื่อน แต่ก็ได้แค่บ่นเท่านั้นนะ เพราะเธอทั้งสองเนี่ยสนิทกัน ตอนวิเวียนมาอยู่ที่นี่แรกๆเนี่ยลูก้าก็เป็นคนคอยช่วยเหลือทุกอย่าง รวมถึงแนะนำให้เธอมาทำอาชีพนี้ด้วย และในการทำงานของทั้งสองเนี่ยก็จะมีที่ประจำเพื่อรอเรียกลูกค้าอยู่ริมถนนนะครับ และในระหว่างที่รอลูกค้าเนี่ยก็มีรถคันนึงขับมาจอด ซึ่งมันก็เป็นรถของพระเอกนั่นแหละครับ ลูก้าเนี่ยจึงบอกให้นางเอกรีบไปรับลูกค้า เธอก็เข้าไปถามพระเอกว่าเที่ยวไหมพี่ แต่พระเอกเนี่ยกลับถามทางไปโรงแรม ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ได้มาเที่ยวอะไรหรอกนะ แต่จอดเพราะว่าเข้าเกียร์รถไม่ได้ นางเอกเนี่ยจึงคิดค่าบอกทาง ยี่สิบ ดอลลาร์ และเธอจะนั่งไปส่งด้วย พระเอกเนี่ยก็เลยตกลงนะ แม้จะเคืองนิดหน่อยแค่ถามทางคิดตังค์ด้วยในระหว่างทางทั้งสองเนี่ยก็คุยกันครับ นางเอกเธอก็ดูมีความรู้เรื่องรถมากนะ เพราะแฟนเก่าเนี่ยมีแต่พวกนักซิ่ง ต่างจากพระเอกที่หาเกียร์แทบยังไม่เจอ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจึงให้เธอเนี่ยขับให้เขาเสลยไหนๆกันไหนๆละ ซึ่งเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ได้ถามว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเธอทำงานแบบนี้ได้เงินเท่าไหร่ วิเวียนก็บอกว่าชั่วโมงละหนึ่งร้อยเหรียญ เขาเนี่ยก็บอกว่าจริงเหรอ นางเอกเนี่ยก็บอกว่าจริงสิ เธอเนี่ยไม่เคยล้อเล่นเรื่องเงิน เอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยก็เช่นกัน ถ้าพูดเรื่องเงินเนี่ยเขาจะแข็งใส่เลย วิเวียนเนี่ยจึงไปจับหนอนน้อยเขาว่าแข็งจริงไหม เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อันนี้แข็ง เมื่อมาถึงโรงแรม เอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ขอบคุณวิเวียนที่เธอมาส่ง วิเวียนก็ไปนั่งรอรถเมล์กลับ แต่เอ็ดเวิร์ดก็เดินไปหาเธอ และบอกว่าเขาเนี่ยจะจ่ายหนึ่งร้อยถ้าเธอยอมให้เขาควงเข้าโรงแรม ซึ่งนางเอกเนี่ยก็รีบตกลงเลยนะ เหมือนรออยู่ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ได้นำเสื้อมาคลุมให้เธอ เพราะโรงแรมแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงแรมหรูนะ มีแต่คนมีเงินมาเช่า และเมื่อเข้าไปเนี่ยก็ไม่วายที่ทุกสายตาจะจับจ้องมาที่นางเอก เพราะการแต่งตัวของเธอเนี่ยมันล่อสายตาผู้ชายซะเหลือเกิน เธอเนี่ยก็เลยถกกระโปรงให้ลุงดูซะเลยหัวใจเกือบวายเมื่อไปถึงห้องวิเวียนก็ตื่นตากับห้องพักมาก เพราะมันใหญ่โตแถมมีวิวสุดสวย แต่พระเอกก็ไม่เคยไปดูหรอกนะ บอกว่ากลัวความสูง และก่อนที่พระเอกจะทำอะไรเธอเนี่ย เธอก็ขอให้เขาจ่ายเงินให้ก่อนครับ เอ็ดเวิร์ดก็จ่ายเงินให้ พอได้เงินวิเวียนเนี่ยก็จะเริ่มงานอย่างเดียวเลยนะ แถมมีถุงยางมาให้เลือกหลากสีเลย แต่พระเอกเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากทำ เพราะไม่ได้กะจะใช้บริการแต่แรก และก็สั่งแชมเปญมาให้เธอดื่ม ซึ่งวิเวียนเธอก็ดูรีบร้อนซะเหลือเกิน จนเอ็ดเวิร์ดเนี่ยต้องยื่นข้อเสนอว่าจะเหมาเธอทั้งคืนให้คิดราคามาวิเวียนกำลังเลนะตอนแรก และก็บอกว่าสามร้อยเหรียญ ซึ่งเอ็ดเวิร์ดก็ตกลงทันที ต่อจากนั้นวิเวียนเนี่ยก็ไปนอนดูหนังครับ ดื่มแชมเปญอย่างชิลเลยนะ ก่อนที่เธอเนี่ยจะไปเริ่มบรรเลงให้เอ็ดเวิร์ดดวบดวบให้เขา โดยเธอเนี่ยก็มีข้อแม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่จูบปากกับเขา และเมื่อเสร็จภารกิจเอ็ดเวิร์ดก็ไปอาบน้ำวิเวียนก็นอนหลับปุ๋ยสบายตัว และเอ็ดเวิร์ดก็ไปทำงานต่อโคตรขยัน เช้าถัดมาเอ็ดเวิร์ดก็สั่งอาหารมารอวิเวียนเต็มโต๊ะและบอกให้เธอเนี่ยกินก่อนที่จะกลับวิเวียนก็ถามว่าเขาเนี่ยทำงานอะไรเอ็ดเวิร์ดก็บอกว่าเขามีอาชีพกว้านซื้อบริษัทที่มีปัญหาทางด้านการเงินเพื่อนำไปแยกย่อยขายต่อและงานที่เขามาทำที่นี่เนี่ยก็มีมูลค่าถึง หนึ่งพัน ล้านพอนางเอกได้ยินอย่างนั้นเนี่ยถึงกับตาลุกวาวเลยครับได้ลูกค้าเป็นเศรษฐีนี่หว่าและก็บอกว่าเธอเนี่ยก่อนจะกลับเนี่ยขออาบน้ำในอ่างก่อนสตั๊กกี้ทนายของพระเอกเนี่ยก็ได้โทรมาเพื่อบอกถึงการดินเนอร์กับลูกค้าในเย็นนี้ซึ่งก็ไม่อยากให้พระเอกเนี่ยไปคนเดียวอยากให้มีคนไปด้วยพระเอกเนี่ยก็บอกว่ามีแล้วและก็ไปหาวิเวียนที่อาบน้ำร้องเพลงใส่หูฟังสบายใจเอ็ดเวิร์ดก็ได้เสนอให้เธอเนี่ยอยู่กับเขาหนึ่งอาทิตย์เพื่อทำตามคำสั่งเขาให้คิดราคามาวิเวียนเนี่ยก็เชิงเล่นตัวหน่อยนะบอกว่าเขาหล่อรวยขนาดนี้เนี่ยหาสาวที่ไหนก็ได้มั้งเอ็ดเวิร์ดก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากได้มืออาชีพขี้เกียจไปหาเธอเนี่ยก็บอกว่า สี่พัน แต่เอ็ดเวิร์ดก็ต่อเหลือ สามพัน เธอเนี่ยก็ตกลงแถมเขายังให้เงินเธอเนี่ยไปซื้อเสื้อผ้าใหม่อีกเอาแบบผู้ดีผู้ดีหน่อยเพราะเธอต้องไปดินเนอร์กับเขาวิเวียนเนี่ยก็เลยโทรไปหาลูก้าครับว่าลูกค้าที่เจอมาเนี่ยเหมาหนึ่งอาทิตย์ถึง สามพัน ดอลลาร์และก็บอกให้เพื่อนเนี่ยมาเอาเงินค่าเช่าห้องที่แคชเชียร์โรงแรมต่อจากนั้นวิเวียนก็ไปหาซื้อเสื้อผ้าในเมืองซึ่งก็มีแต่แบรนด์เนมหรูๆทั้งนั้นเลยนะเธอก็ได้เข้าไปร้านร้านหนึ่งเพื่อไปหาดูชุดแต่ว่าพนักงานที่เห็นเธอแต่งตัวส่อแววว่าทำอาชีพอะไรเนี่ยก็เดินมาบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่มีอะไรเหมาะสมกับเธอและให้เธอเนี่ยออกไปทำให้วิเวียนถึงกับอึ้งเลยครับและก็เดินออกมา เธอกลับมาที่โรงแรมก็ถูกทอมสันผู้จัดการโรงแรมเนี่ยเรียกไปคุยครับเพราะพอจะดูออกว่าเธอเนี่ยทำงานอะไรแต่เขาเนี่ยก็สุภาพพอที่จะไม่ถามตรงๆแต่บอกเธอว่าถ้าคุณเอ็ดเวิร์ดไม่ได้พักที่นี่แล้วเนี่ยหวังจะไม่เจอเธออีกเพราะการแต่งตัวของเธอเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับที่นี่เท่าไหร่วิเวียนเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยก็ไปหาชุดใส่แล้ววันนี้แต่กลับถูกพนักงานเนี่ยดูถูกเพราะเธอเนี่ยแต่งตัวไม่ดีจึงเอาเงินที่เธอมีเนี่ยยื่นให้ทอมสันและร้องไห้ที่เธอเนี่ยต้องมาโดนดูถูกขนาดนี้ทอมสันเนี่ยก็บีบโทรศัพท์นะตอนแรกก็นึกว่าจะแจ้งตำรวจแต่เขาเนี่ยก็โทรไปหาเจ้าของร้านเสื้อร้านหนึ่งบอกว่าจะมีคนไปดูชุดและให้ต้อนรับเธอเป็นอย่างดี วิเวียนก็ได้ไปร้านเสื้อที่ทอมสันติดต่อให้ครับเพื่อเลือกชุดที่ถูกใจและก็รีบกลับมาที่โรงแรมขอบคุณทอมสันเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็โทรมาบอกว่าจะมารับเธอตอนทุ่มสี่สิบห้าให้เธอเนี่ยลงมารอวิเวียนเนี่ยก็ได้ไปขอร้องทอมสันอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการสอนมารยาทการทานอาหารแบบคนรวยให้กับเธอซึ่งก็มีส้อมถึงสามแบบเลยนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรบ้างและเมื่อเอ็ดเวิร์ดกลับมาทอมสันก็บอกว่าวิเวียนเนี่ยรอเขาที่บาร์ของโรงแรมเมื่อไปถึงเอ็ดเวิร์ดเนี่ยหานางเอกก็ไม่เจอและเมื่อเจอเนี่ยเขาถึงกับอึ้งในความสวยสง่ามีออร่าในทันตาของวิเวียนทั้งคู่เนี่ยก็เดินทางไปที่ร้านอาหารสุดหรูร้านหนึ่งเพื่อไปคุยธุรกิจกับลูกค้าที่ชื่อว่ามอสกับหลานชายของเขามาถึงเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็เริ่มคุยเรื่องธุรกิจพร้อมกับอาหารที่มาเสิร์ฟทีละอย่างวิเวียนเนี่ยก็ห่วงแต่ส้อมอันนี้จะกินกับอะไรนะแต่ลูกค้าเนี่ยก็ไม่สนเลยเธอเนี่ยจึงสบายใจหน่อยหยิบกินเลยละกันและการคุยธุรกิจเนี่ยก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ครับเพราะลูกค้าเนี่ยอยากซื้อหุ้นบริษัทคืนแต่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้พวกเขาเนี่ยหาเงินมาซื้อได้จนทำให้สนทนาเนี่ยจบลงไม่ดีนักเมื่อกลับมาที่โรงแรมวิเวียนก็เห็นเอ็ดเวิร์ดเนี่ยหงอยๆนะจึงเข้าไปคุยด้วยเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็บอกว่าเขาก็ไม่อยากทำงานที่ทำร้ายจิตใจคนแบบนี้หรอกนะแต่เขาน่าจะเอาอารมณ์มาใส่กับงานไม่ได้เด็ดขาดวิเวียนเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยก็เช่นกันเวลาเธอทำงานเนี่ยก็จะไม่เอาอารมณ์ไปร่วมด้วยนั่นก็คือเหตุผลที่เธอเนี่ยไม่จูบปากกับลูกค้าและเธอก็เสนอให้เขาเนี่ยไปนอนดูหนังคลายเครียดกันแต่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ขอลงไปข้างล่างสักพักวิเวียนก็นอนดูหนังจนดึกดื่นเอ็ดเวิร์ดก็ไม่ขึ้นมาสักทีเธอจึงลงไปตามข้างล่างและเธอก็ไปเจอกับเอ็ดเวิร์ดนั่งเล่นเปียโนอยู่และเมื่อวิเวียนมาเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ขอร้องให้ทุกคนเนี่ยออกไปข้างนอกและต่อจากนั้นทั้งสองก็สะบือรือหึ่มกันบนเปียโนอย่างเร่าร้อนเช้าวันถัดมาเอ็ดเวิร์ดก็ให้บัตรเครดิตกับเธอเพื่อให้เธอเนี่ยไปช้อปปิ้งหาซื้อเสื้อผ้าเพิ่มเพราะเธอเนี่ยซื้อมาแค่ชุดเดียวแต่ว่าวิเวียนเนี่ยก็บอกว่าเธอไม่อยากไปแล้วเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยพนักงานร้านหนึ่งใจร้ายกับเธอเอ็ดเวิร์ดได้ยินดังนั้นเนี่ยก็ลากเธอไปเพื่อไปช้อปปิ้งเลยครับและก็เข้าไปร้านหนึ่งโดยบอกผู้จัดการว่าอยากให้พนักงานเนี่ยมาลุมล้อมวิเวียนหาชุดที่เหมาะกับเธอมาให้งบเนี่ยมีไม่อั้นซึ่งพนักงานเนี่ยก็ขนมาปนเปื้อเท่าที่จะหาได้เต็มสองไม้สองมือไปหมดพอวิเวียนออกจากร้านเธอก็ได้แวะเข้าไปที่ร้านพนักงานที่ดูถูกเธอเมื่อวานถามว่าจำเธอได้ไหมพนักงานก็บอกว่าจำเธอไม่ได้วิเวียนเนี่ยก็เลยพูดว่าเธอเนี่ยคือคนที่โดนไล่เมื่อวานและโชว์ของที่ซื้อมาบอกว่าคุณเนี่ยอดได้เปอร์เซ็นต์จากของที่ฉันซื้อเพราะคุณเนี่ยมองคนแค่ภายนอก และเมื่อกลับมาโรงแรมวิเวียนก็เปลื้องผ้าจุดเทียนรอเอ็ดเวิร์ดเลยนะคืนนี้และก็ไปอาบน้ำกันเอ็ดเวิร์ดก็เล่าเรื่องพ่อของเขาที่เสียชีวิตเมื่อหนึ่งเดือนก่อนให้ฟังว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นลูกคนรวยมาแต่งงานกับแม่และก็เลิกกับแม่ไปแต่งงานใหม่ขนเงินไปจนหมดจนแม่เนี่ยตรอมใจตายเขาเนี่ยก็โกรธพ่อมากจนต้องพบจิตแพทย์ซึ่งต่อมาเขาก็ได้ซื้อบริษัทของพ่อมาชำแหละขาย วันต่อมาเอ็ดเวิร์ดก็พาวิเวียนไปชมม้าแข่งที่นี่เนี่ยก็มีคนรู้จักเอ็ดเวิร์ดเยอะเลยครับซึ่งพอวิเวียนได้มารู้จักสังคมคนรวยเนี่ยเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่และทั้งคู่ก็ไปเต้นรำสนุกสนานจนเพื่อนๆเนี่ยแปลกใจที่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยมีความสุขขนาดนี้และมันก็ทำให้สตั๊กกี้ทนายของเขาเนี่ยไม่ชอบเท่าไหร่ครับเพราะพักนี้เอ็ดเวิร์ดไม่เด็ดขาดกับงานเหมือนเดิมคงเป็นเพราะวิเวียนแถมยังเห็นหลานของลูกค้าเนี่ยไปชวนนางเอกคุยด้วยสตั๊กกี้เนี่ยก็เลยไปถามนางเอกว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นใครรู้จักกันได้ยังไงเพราะกลัวว่าจะเป็นสายลับมาขโมยข้อมูลเพราะเห็นนางเอกเนี่ยไปคุยกับลูกค้าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็รำคาญนะก็เลยพลั้งปากบอกว่าเธอเนี่ยเป็นสาวขายบริการที่เขาเจอข้างถนนสตั๊กกี้เนี่ยก็ขำซะงั้นครับและมันเนี่ยก็เข้าไปหาวิเวียนและบอกเธอว่าถ้าจบงานเอ็ดเวิร์ดเนี่ยขอจองตัวเธอต่อเลยวิเวียนเนี่ยก็อึ้งเลยนะที่โดนคนพูดอย่างนี้ใส่เธอแต่เธอเนี่ยก็ตอบว่าได้แบบประชดและนั่นมันก็ทำให้วิเวียนเนี่ยโกรธเอ็ดเวิร์ดมากครับไม่ยอมคุยกับเขาและจะขนของกลับบ้านเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็บอกขอโทษแต่เธอเนี่ยก็เป็นหญิงขายบริการจริงๆและไม่อยากทะเลาะกับเธอซึ่งมันก็ทำให้เธอเนี่ยโกรธเข้าไปใหญ่ที่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยมองเธอเป็นแค่สินค้าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็โยนเงินให้เธอเธอเนี่ยจึงไม่เอาและก็เดินออกไปแต่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ออกไปตามครับและก็พูดขอโทษเธออีกรอบที่เขาบอกเพื่อนแบบโง่ๆไปแต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจและขอให้เธอเนี่ยอยู่ต่อซึ่งเขาเนี่ยก็บอกอีกว่าที่เธอไปคุยกับผู้ชายเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันวิเวียนก็บอกว่าไม่มีอะไร และก็บอกว่าเธอเนี่ยเจ็บอย่าทำกับเธอแบบนี้อีก และก็เดินกลับเข้าห้องทั้งสองก็มาสะบือระหึ่มกันต่อซึ่งเธอก็ได้เล่าอดีตให้ฟังว่าเธอหนีตามแฟนมาที่นี่แล้วก็ถูกทิ้งตอนแรกเนี่ยก็ทำงานร้านฟาสต์ฟู้ดแต่ก็ไม่พอจ่ายค่าเช่าจนได้รู้จักกับลูก้าและก็ได้มาทำอาชีพนี้ครั้งแรกเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยร้องไห้เลยนะแต่ต่อๆมาเนี่ยก็ชินไปเองแต่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยเก่งสามารถไปดีกว่านี้ได้แน่นอนวันต่อมาเอ็ดเวิร์ดก็มาทำงานครับไอ้สตาร์กี้เนี่ยก็เอาแต่พูดเรื่องงานนะเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยจะไปเที่ยวสตาร์กี้เนี่ยก็บอกว่ากับอีตัวนั่นเหรอทำให้เอ็ดเวิร์ดเนี่ยของขึ้นเลยครับบอกว่าระวังปากเอาไว้ต่อมาเอ็ดเวิร์ดก็พาวิเวียนไปแต่งตัวสุดหรูพร้อมกับเครื่องประดับราคาโคตรแพงโดยทั้งสองเนี่ยได้นั่งเครื่องบินส่วนตัวไปนิวยอร์กเพื่อไปชมงานแสดงละครเวทีแบบ วี ไอ พี สุดๆมีแต่คนรวยไปกันซึ่งวิเวียนเนี่ยเธอก็เคยดูเป็นครั้งแรกอินจนน้ำตาไหลก่อนจะนั่งเครื่องกลับวิเวียนก็บอกให้เขาลางานอยู่กับเธอต่ออีกวันซึ่งวันต่อมาเอ็ดเวิร์ดก็ลาจริงครับสตาร์กี้เนี่ยถึงกับงงนะเพราะเขาเนี่ยไม่เคยหยุดงานมาก่อน และเอ็ดเวิร์ดกับวิเวียนเนี่ยก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันไปเดินเล่นนั่งเล่นกินข้าวนั่งรถชมเมืองกันอย่างโรแมนติกก่อนจะลงเอยด้วยการสะบือระหึ่มเช่นเคยซึ่งครั้งนี้วิเวียนเนี่ยก็ได้จูบเอ็ดเวิร์ดแสดงให้เห็นว่าเธอนั้นรักเอ็ดเวิร์ดแล้วจึงยอมแหกกฎที่ตั้งมาและก็สะบือระหึ่มกันต่ออย่างเมามันเมื่อเสร็จเธอก็บอกว่าเธอนั้นรักเขา วันต่อมาก็เป็นวันสุดท้ายที่วิเวียนจะอยู่กับเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดก็บอกว่าอยากเจอเธออีก โดยเขาจะหาอพาร์ตเมนต์ซื้อรถให้ และก็ให้นั่งกินนอนใช้เงินไปทั้งชาติ แต่เธอนั้นก็บอกว่าแล้วมันต่างจากเดิมตรงไหน ก็หากินเหมือนเดิม เอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็บอกว่าแล้วจะให้เขาทำยังไง วิเวียนก็บอกว่าเธอนั้นเคยถูกแม่ขังไว้ในห้องใต้หลังคาและเธอก็มักจะฝันว่ามีอัศวินมาช่วยเธอ และในความฝันอัศวินก็ไม่เคยบอกว่าไปอยู่คอนโดกับพี่สิน้อง เอ็ดเวิร์ดก็บอกว่าเขาเนี่ยทำได้แค่นี้ เกินกว่านี้เขาทำไม่ได้แล้ว ซึ่งวิเวียนก็บอกว่าเธอเข้าใจดี ต่อมาลูก้าก็มาหาวิเวียนที่โรงแรมครับเพื่อมาเอาเงินค่าห้อง ทั้งสองเนี่ยก็ได้คุยกัน วิเวียนเล่าให้เธอฟังว่าจบงานเนี่ยเอ็ดเวิร์ดอยากเจอเธออีก แต่เธอก็ปฏิเสธไป ซึ่งลูก้าก็รู้ทันทีว่าเพื่อนสาวมีความรัก และก็ถามว่าเธอเนี่ยจูบปากเขาใช่ไหม วิเวียนก็บอกไม่ใช่ และบอกว่าไม่ได้รักเขาแค่ชอบเท่านั้น เรื่องเขาและเธอเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะเธอเนี่ยทำอาชีพแบบนี้ แต่ลูก้านั่นก็บอกว่ามันไม่แน่หรอก ใครจะไปรู้ตัดภาพมาที่เอ็ดเวิร์ดกับการประชุมครั้งสุดท้ายครับว่าจะได้ซื้อบริษัทตะลุงมอสนี่ไหม ซึ่งระหว่างประชุมกันอยู่เนี่ยเอ็ดเวิร์ดก็บอกให้ทุกคนเนี่ยไปข้างนอก แล้วก็ได้คุยกับลุงมอสสองต่อสองว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการซื้อบริษัทที่ลุงแกทำมาตลอด สี่สิบ ปีแล้ว เพราะสุดท้ายเนี่ยก็ต้องนำไปขายต่อ แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาจะช่วยลุงแทน ลุงมอสเนี่ยก็ดีใจอย่างมากครับที่บริษัทตัวเองเนี่ยไม่โดนซื้อ และก็ขอบคุณเอ็ดเวิร์ดใหญ่เลยนะ และเมื่อสตาร์กี้รู้ว่าเอ็ดเวิร์ดปล่อยงานมูลค่าพันล้านไปเนี่ยเขาก็เดินทางไปหาที่โรงแรม และก็ได้เจอกับวิเวียนก็ขอนั่งรอข้างใน และก็บ่นว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน และก็พูดจาดูถูกวิเวียนว่าเธอเนี่ยมันแค่สาวขายบริการ และเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็คงหลงเธอยอมสละเงินพันล้านทำให้เขาเนี่ยเซ็งมาก และเขาเนี่ยก็เริ่มลวนลามและทำร้ายวิเวียน แต่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็เข้ามาพอดี ก็เลยซัดเข้าให้สตาร์กี้เนี่ยมันก็ไม่หยุดนะ บอกว่าเธอเนี่ยเป็นแค่สาวขายบริการจะอะไรนักหนาเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็เลยไล่สตาร์กี้ให้ออกไปครับไม่สนว่าจะทำงานกันมาถึงสิบปีและเอ็ดเวิร์ดก็มาประคบรอยช้ำให้วิเวียน ซึ่งเขาก็อยากให้เธอเนี่ยอยู่ต่อ แต่เธอเนี่ยก็บอกว่าถ้าเธออยู่ต่อเนี่ยเขาเนี่ยก็ต้องคอยต่อยคนที่มาดูถูกเธอเรื่อยๆอย่างนี้แหละ และตอนนี้ความคิดเธอเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าเอ็ดเวิร์ดนั่นแหละ เอ็ดเวิร์ดก็ต้องยอมปล่อยเธอไปครับ เขาก็ให้เงินค่าจ้างแก่เธอ แล้วก็ยื่นนามบัตรให้ บอกว่าขาดเหลืออะไรเนี่ยก็ให้โทรมา วิเวียนเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยทำให้เธอเนี่ยมีความสุข ก่อนจะไป เอ็ดเวิร์ดก็ขอร้องอีกครั้งให้เธอเนี่ยอยู่ต่อ ไม่ใช่เพราะเงิน แต่เพราะเธอเนี่ยอยากอยู่ แต่วิเวียนก็เลือกที่จะไป เธอเนี่ยได้ไปลาทอมสันผู้จัดการโรงแรม ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ทอมสันก็ได้ให้คนขับรถไปส่งเธอ และเมื่อถึงเวลาที่เอ็ดเวิร์ดออกเขาเนี่ยก็ไปเช็คเอาท์ที่โรงแรม และก็ถามทอมสันว่ามีใครบอกอะไรไหม แต่ก็ไม่มีนะ ก็เลยฝากคืนเครื่องประดับให้หน่อย ทอมสันเนี่ยก็ขอเปิดดู และก็บอกว่าของสวยๆงามๆเนี่ยถ้าหลุดไปเนี่ยคงเสียดายแน่ๆ และก็บอกเป็นนัยๆว่าเมื่อวานเนี่ยให้คนขับรถไปส่งวิเวียนที่บ้านของเธอมา และนั่นมันก็ทำให้เอ็ดเวิร์ดเนี่ยบอกคนขับรถให้ไปที่บ้านวิเวียนเลยครับ และก็แวะซื้อดอกไม้ก่อนจะเปิดประทุนลีโมซีนนั่งมาถึงที่บ้านวิเวียน วิเวียนที่เห็นเขาก็ยิ้มดีใจเป็นอย่างมาก เอ็ดเวิร์ดก็ลงไปและจะปีนขึ้นบันไดหนีไฟไปหา เขาเนี่ยก็กลัวความสูงนะ แต่เพื่อผู้หญิงเนี่ยเขาก็ทำได้ และก็ได้ถามนางเอกว่าหลังจากที่อัศวินปีนหอคอยมาแล้วเนี่ยเจ้าหญิงทำยังไงต่อ วิเวียนก็ตอบว่าเจ้าหญิงเนี่ยก็ช่วยอัศวินปีนลงไปข้างล่าง ทั้งสองก็ได้จูบกันอย่างดูดดื่ม และหนังก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้ที่ได้แสดงให้เห็นถึงชีวิตของสาวบริการที่มักจะถูกคนดูถูกเหยียดหยาม จนบางครั้งมันทำให้พวกเธอเนี่ยไม่กล้าไปทำสิ่งอื่น และทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่มีอาชีพไหนต่ำหรอกครับ ถ้าเราทำด้วยใจที่สูงส่ง และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดศูนย์ คะแนน Rotten Tomato หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ